เมื่อรถเก่าเสื่อมสภาพเราก็ต้องไปซื้อสารเพิ่มประสิทธิภาพมาบำรุงรถยนต์กันนะคะ ก็ซื้อมาหลายตัวมากเลยนะคะ แล้วใช้ยังไงอะ หลายๆคนที่เคยซื้อผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Liqui Moly ไปเชื่อว่าต้องประสบปัญหาเหมือนกันก็คือ จำไม่ได้ว่าแต่ละตัวใช้ยังไงใช้ตรงไหน หาข้อมูลยังไงแล้วก็ยังงงนะคะ วันนี้เราจะมาบอกจุดสังเกตง่ายๆกันค่ะ เราก็จะแบ่งกลุ่มตามสีฝาก่อนนะคะ สำหรับใครที่งงอยู่นะคะว่าสินค้าตัวไหนใช้กับอะไรเรามาแบ่งกลุ่มตามสีของฝาง่ายๆกันเลยนะคะ กลุ่มของฝาสีดำเนี่ยจะเป็นตัวที่ใส่ลงในถังน้ำมันเครื่องนะคะถังน้ำมันเครื่องเท่านั้นนะคะ ส่วนฝาสีน้ำเงินตัวนี้จะใส่ลงในถังน้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้นนะคะสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ส่วนฝาสีแดงก็จะใส่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงเช่นกันแต่ว่าสำหรับรถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเท่านั้นนะคะ ส่วนฝาขาวนี้จะสำหรับหม้อน้ำนะคะ ค่ะมันก็ง่ายๆเลยสำหรับการแยกใช้สินค้าของ Liqui Moly เรานะคะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้า Liqui Moly นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามรายละเอียดที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ